สวัสดีค่ะ ดิฉันพยาบาลผู้ประสานงานปลูกถ่ายไตโรงพยาบาลราชวิถี จะมาพูดเรื่องของขั้นตอนการเข้ารับบริการที่คลินิกเปลี่ยนไต อาคารทศมินชั้น 5 โซน B นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการเข้ารับบริการคลินิกปลูกถ่ายไต อาคารทศมินทราธิราชชั้น 5 โซน B ตรวจสอบสิทธิ์ที่เวชระเบียน ตึกสะอาดสิริพัฒน์ชั้น 1 อาคารทศมินทราธิราชชั้น 1 หลังปลูกถ่ายไตต้องเปิดสิทธิ์ 2 สิทธิ์ คือ 1. สิทธิ์บัตรทองส่งต่อ ต้องมีใบส่งตัวจากต้นสังกัดตั้งแต่แรกหลังผ่าตัด 2. สิทธิ์โครงการปลูกถ่ายไตต้องปั๊มสิทธิ์ที่ใบนัด เช่น สิทธิประกันสังคม ปั๊ม KT สปส และสิทธิ์บัตรทอง ปั๊ม KT สปสช สิทธิประกันสังคมส่งต่อ ต้องมีใบส่งตัวจากต้นสังกัดหลังผ่าตัดครบ 2 ปี 2. เจาะเลือด ห้องเจาะเลือดมี 3 แห่ง ตึกสะอาดสิริพัฒน์ชั้น 1 หรืออาคารทศมินทราธิราชชั้น 2 และชั้น 5 โซน B ต้องเจาะเลือดก่อนรับประทานยากดภูมิคุ้มกันเสมอ ปรับเวลารับประทานยามื้อเช้า 8.00 น. มื้อเย็น 20.00 น. การยื่นใบนัดผู้ป่วยถือใบนัดขึ้นไปอาคารทศมินทราธิราชชั้น 5 โซน B เพื่อวัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดอุณหภูมิ หลัง 11.00 น. ถึง 12.00 น. ยืนยันตัวตนก่อนเวลานัด 1 ชั่วโมง กดรับบัตรคิวที่ตู้คีออสโดยใช้บัตรประจำตัวบัตรประชาชน รอพบแพทย์ โดยดูจอแสดงคิวเตรียมพร้อมเข้าห้องตรวจ พบพยาบาลที่จุดรับใบนัดและฟังคำแนะนำ ติดต่อรับยาที่ห้องจ่ายยา เมื่อระบบจัดยาเสร็จเรียบร้อย จะแสดงรหัสคิวบนจอทีวี เป็นรหัสคิวเดียวกันกับคิวตรวจ การทำตามขั้นตอนจะทำให้การตรวจติดตามการรักษาเป็นไปอย่างคล่องแคล่วไม่ติดขัด คลินิกเปลี่ยนไตให้บริการทุกวันจันทร์บ่ายเวลา 13.00 น. ถึง 16.00 น. หากต้องเลื่อนนัดกรุณาติดต่อเบอร์โทร 02-206-2900 ต่อ 10988 หรือ 10989 ในเวลาราชการ การเลื่อนนัดต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 2-3 วัน เบอร์โทรจะแสดงที่ใบนัดบรรทัดล่างสุดนะคะ